สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการล้างเครื่องโทรศัพท์ทุกรุ่นเลยนะครับ ตอนแรกกดที่ตั้งค่าครับ แล้วก็ให้คุณกดที่ Backup และ Reset ครับ แล้วก็ให้คุณกดเข้าที่ตั้งค่าข้อมูลจากโรงงาน แล้วก็กด Reset อุปกรณ์ครับ แล้วก็กดลบทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเวลาคุณกดลบทั้งหมดคุณจะต้องชาร์จแบตไปด้วยนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ อย่าลืมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย